อันนี้เป็นเศษวัสดุหลังคาปลิวมาจากที่เกิดเหตุ ไกลกว่าร้อยเมตร อันนี้อันนี้เป็นเศษเนื้อใช่ไหม
ต้นไม้ก็มี
ไม่ป่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เนี่ย โอ้ยอด โดนกว่าโอ้โหเพื่อนเลยอ่ะ
ครับอันนี้เป็นบ้านต้นที่เกิดเหตุนะครับพังหมดทั้งหลัง อันนี้หลังในสุด
กำนันหนองยะไซค่ะ
กำนัน กลุ่มสองหมู่บ้านเลยเหรอ
มันดังนะผมว่า
คนเจ็บคนตายยังไงบ้างครับ
เดี๋ยวให้ท่านกำนัน
ผมผมก็เพิ่งทราบเนี่ย
ตอนนี้ประมาณห้าหลังครับ
ตอนนี้แล้วครับที่เสียหายทั้งหลังเลย
รัศมีประมาณห้าร้อยเมตร
ห้าร้อย
เสียหายประมาณห้าหลัง มีผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้เบื้องต้นก็สี่รายแล้ว
สี่รายบ้านพังสิ้นเชิงเลยห้า
ห้าหลัง
รัศมีห้าร้อยเมตร มันเป็นแรงยังไง
ประมาณสิบกิโลได้
เขาพุทำอะไรยังไงป่ะแล้วมันทำไมระเบิดได้
อันนี้ผมไม่ทราบเขาเขาไม่ได้แจ้งให้ผมทราบคือเป็นบ้านร้างก็คือ ล้างเลยผมก็ว่าเขาเสีย